งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่าง,งานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสังความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516 ขอให้เป็นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพลวเพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกายเป็นดาวด้วยมือของใครขอให้เป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเพียงเดาวพร Come. Call me มาไัลไหว้กราบด้วยซาบซึ้งท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่าอดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตราทุกเวลานาทีที่ท่านทำล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่งเพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำท่านคือผู้ ชี้นำสูก่การดี